สวัสดีค่ะ เด็กหน่อยไปเล่นน้ำฝนแล้ว ฮะ เล่นน้ำฝนแล้วค่ะคุณ เล่นน้ำฝนเพื่อจะไปหาพี่ป้ายเนาะ คุณค่ะพี่น้อง แม่ไปบ่ได้ เชิญพี่ป้ายไปเล่นน้ำฝนสินั่นฮะ เชิญพี่ป้ายไปเล่นน้ำฝนแล้วนั่น เบิ่งพี่น้อง แม่ไปบ่ได้เด้อ ฝนแห้ง เอาเชิญพี่ป้ายแล้วเชิญพี่ป้ายเล่นน้ำฝนแล้วล่ะ เบิ่งเบิ่ง <laughs> เชิญพี่ป้ายเล่นน้ำฝนแล้วคุณ เด็กหน่อยอยากเล่นน้ำฝน เชิญพี่ป้ายเล่นน้ำฝนเร็ว โอ้ยโอ้ยอยากเล่นน้ำฝนเชิญพี่ป้ายแล้ว <laughs> เด็กน้อยอยากไปเล่นน้ำฝนเด้อ ไปอ่อนพี่ไปให้พี่ป้ายพาไปเล่นน้ำฝนแล้วพี่น้องเอ้ย เบิงเบิงเบิง เออเออพี่ป้ายสิมาเล่นน้ำฝนในอุ้มบ่อหย่างล่ะ ส่วนพี่เล่นน้ำฝน อืม เด็กน้อยส่วนกันเล่นน้ำฝน เบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำฝน ไปไปน้องน้อง ฝนก็แห้งอ่ะพี่น้อง เด็กน้อยก็อยากเล่นน้ำฝน เอ้ยมวนมวนมวน <laughs> เออ มวนมวน นี่นะพี่ป้ายมาเล่นน้ำพังลิ้นนี่นะนี่นะน้ำพังลิ้น เออเล่นน้ำพังลิ้นนั่น บ่ต้องคิดน้อง <laughs> ไปยังนั่นไปยังนั่น โอ้ยไอ้ฝนพี่น้องเอ้ย กล้องมั่วเลยเสร็จกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง หนาวบ่ เอาเขาพุ่นติตีกันแล้วพุ่น เห็นเห็นพี่ป้ายแล้วหวง ไม่อยากให้มีตังเข้าใกล้เลย ฝนก็แห้งค่ะพี่น้อง เพื่อนพี่ป้ายมาเล่นน้ำฝน โอ้เออเออเออ น้องสิล่มใส่ได้ มวนบ่มวนบ่ อ่ะเต้นนะเต้นออกกำลังกายเบิ้งเต้นออกกำลังกายก่อนมันหนาว <laughs> อ่ะโบกโบกโบก โบกโบกเออโบกโบกโบกอีหยังล่ะอีหยังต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 ัง <laughs> ตังตังเออไปแล้วเออตังตัง เฮ้ยเฮ้ยม่วนม่วนม่วน ม่วนเด้พี่ไป ออกกำลังกายก่อนให้เหี่ยออกก่อนมันหนาว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว่าถอยหลังใส่แม่อีกเออออกกำลังกาย เฮ้ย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 แง่กัน เออ เฮ้ย มื่นได้มื่นได้อย่าไปป้องนั่น น้องสิมื่นใส่ เออเอาเออเอา เอาโบกโบก เต้นพี่ป้ายเต้นออกกำลังกาย พี่มามัดป้องพี่หน้าไปเออมันจะมึน เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องก็ น้องก็อยากออกคือกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  สิชวนพี่ไปไปเล่นน้ำอยู่บ่เศร้าอยู่ค่ะเด็กหน่อย เออไปเล่นคนเดียวพี่ไปยืนอยู่นี่ล่ะพี่ไปถ่ายอยู่นี่ เอ้ยเอ้ย ม่วนแห้งม่วนแห้งม่วนแห้งแล้วพี่น้อง อืม <laughs> ตั้งเล่นตั้งห่วงเขาย่านเขาหนี ม่วนหลายม่วนหลายได้เล่นกับพี่ไป หนาวแล้ว <laughs> หนาวก็ไปนุ่งเสื้อผ้า ล้างตัวออกก็ไปนุ่งเสื้อผ้าซั่นตั่ว <laughs> ถอยถอยบ่ให้ไป บ่ให้ไป เอาเลยเออเอาเล่นนั่นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ม่วนแห้ง ทั้งเล่นทั้งห่วงพี่ไปย่านพี่ไปหนีเอ้า <laughs> ดักดัก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโครงการคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ